สวัสดีครับแฟนๆรายการ On Wheel Variety ครับ วันนี้พามาชมรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเลยนะครับ ตอนนี้ เรียกว่าอยู่ในกระแสสุดๆนะครับ Honda CT หนึ่งสองห้า ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ Honda เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ผมเองก็โชคดีได้มีโอกาส ได้มาครอบครองหนึ่งคันนะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น Honda ในตระกูล ซี ที นะครับ ซี ที เนี่ยย่อมาจากคำว่า cuptrail cuptrail ก็คือเป็นรถ มอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่ใช้ วิ่งในเส้นทางที่เป็นทาง trail ก็คือ อาจจะเป็นทางดินทางวิบากบ้างเล็กน้อยนะครับ เรื่องสเปคเรื่องอะไรคงไม่ต้องรีวิวกันแล้วล่ะครับ ตอนนี้มีช่องมีเพื่อนๆที่ทำรีวิวเรื่องนี้กันเยอะมาก แต่ผมวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงชอบ แล้วก็คิดที่จะซื้อรถรุ่นนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ด้วยดีไซน์ของมันนะครับ ดูสังเกตนะ ท่อไอเสียแบบนี้นี่ปัจจุบันผมว่า ไม่มีรถรุ่นไหนทำออกมานะครับ ที่เป็นท่อยกแบบนี้นะครับเบาะที่เป็นเบาะเดี่ยวนั่งคนเดียวแล้วก็มีตะแกรงด้านหลังนะครับ ด้านหน้ามีความเป็นเขาเรียกว่าวิบากเอนดูโรหน่อยๆนะครับโช้คอัพแบบนี้นี่หายากนะครับ แล้วก็ นี่บังโคลนหน้าโลหะเหล็กแข็งแรงมากนะครับพร้อมกับชุดแข้งนี่ต้องบอกว่าดีไซน์มันโดนใจมากนะอันนี้ที่ชอบสิ่งแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าผมเป็นคนชอบ ขี่รถเที่ยวเรื่อยๆนะครับ ไม่ทำความเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถตัวนี้หลายคนก็บอกว่าเอ้ยความเร็วปลายมันไม่ดีนะ ก็ตรงใจนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนขี่เที่ยวความเร็วก็ หกสิบเจ็ดสิบ เท่านั้นแหละครับ ขี่สนุกสนุกชิวๆนะครับ เรื่องต่อมา สีครับ สีแดงนี่โหโดนมาก เป็นสีแดงที่เงานะ ผมชอบสีแบบนี้ครับ ไม่ต้องคิดมากเลย ไฟหน้าทรงกลมนี่ก็ดึงดูดมากนะครับ ดูมีความคลาสสิกแล้วก็ลงตัว นี่ก็ชอบเหมือนกัน สังเกตดูนะ รายละเอียดที่เขาใส่มานะครับเนี่ย ทับทิมแบบนี้นี่ ถ้าใครที่อายุเกิน สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ไปแล้วเนี่ยจะคุ้นเคยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์สมัยก่อนจะมีแทบทุกรุ่นเลย โดยเฉพาะรถที่เป็นรถวิบากเอนดูโรนะครับ หลังๆมามันไม่ทำมาแล้ว รุ่นนี้ทำกลับมานี่โดนใจเลย พักเท้านี่ก็ออกแบบมาสำหรับการลุยเลยนะครับ สามารถพับได้อ่าจะไม่เหมือนรถแม่บ้านผู้หญิงทั่วๆไป แล้วก็ตัวยางชิ้นบนนี้ถอดออกได้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเวลาที่เราไปลุยในทางโคลนทางดินเนี่ย ถ้าเป็นยางแบบนี้ลื่นแน่นอนนะ ก็ถอดอันนี้ออกมันก็จะเป็น พักเท้าที่เป็นหนามด้านล่างนะครับ อีกหนึ่งที่ชอบครับโลโก้ตัวนี้ เอช เอ็ม โลโก้เก่าของ Honda เลยอ่าคลาสสิกมาก จะสังเกตว่าโลโก้ตัวนี้จะมีใน Honda ตอนนี้ที่มีขายอยู่ก็คือ Monkey แล้วก็ตัว c หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตามมาที่ใช้โลโก้ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งเหตุผลที่เลือกรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้เครื่องยนต์ที่มีพื้นฐานเดียวกับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความทนทาน ประหยัด แพร่หลายของอะไหล่นี่ไว้ใจได้นะไว้ใจได้ แล้วก็เป็นเกียร์แบบไม่มีคลัตช์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปลุยลุยสนุกสนุกนี่ไม่ต้องกลัวเครื่องดับเพราะมันต้องกำคลัตช์ก็อันนี้น่าจะตอบโจทย์การเล่นรถของผมได้ดีนะ ดีไซน์เขาก็มีลูกเล่นนะครับนี่กล่องดำๆตรงนี้นี่ตอนแรกเห็นก็งงว่ามันคือกล่องอะไร มันคือกล่องเครื่องมือนะครับ สาเหตุที่มันต้องมีกล่องเครื่องมือตรงนี้เพราะว่าเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า เนี่ย มันจะไม่ได้เหมือนเวฟเหมือนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ ก็คือเขาจะไม่มี U-box หรืออะไรที่จะเก็บของใต้เบาะได้นะ ใต้เบาะนี่คือถังน้ำมัน แล้วก็ตรงนี้นี่ดูแล้วมันเปิดอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะนั้นใครจะซื้อก็พิจารณานะครับ เวลาคุณจะไปซื้อกับคงกับข้าวอะไรเนี่ยตะกร้าหน้าก็ไม่มีนะ กล่องนี้ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นทางเดียวก็คือเดี๋ยวอาจจะต้องไปหาพวก กล่องสัมภาระหรือแหลกท้ายเนี่ยมาติดบริเวณนี้ซึ่งเขาออกแบบไว้แล้วนะครับ ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปหามาติดตรงนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาก่อนซื้อนะว่ามันไม่ได้สมบูรณ์แบบจบ ครบจบในคันเดียว มันต้องเป็นรถที่เอามาทำต่อเอามาแต่งต่อนะครับ สรุปเลยละกันนะครับ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ผมเลือกซื้อเนี่ย เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะก็มันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่หนึ่งไม่ได้ใช้รถในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น พี่ๆที่เป็น Messenger นะครับ หรือว่าเป็น Food Deliver นะครับ ที่ต้องส่งอาหาร ส่งเอกสารนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่ง ราคามันแพงครับ ต้นทุนต่อการส่งของคุณก็จะสูงมากขึ้นนะครับ มันเหมาะกับเป็นรถคันที่สองของบ้านนะขี่ชิลๆกินลม ไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบความเร็ว เพราะด้วยรูปร่างท่าทางการนั่งแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับ และที่สำคัญคือ การออกแบบช่วงช่วงยุบด้านหน้าโช้คที่สูง การนั่งมันก็ไม่ได้ขี่แบบว่าจะเตี้ยเหมือนเวฟเหมือนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกดูนะถ้าชอบแบบแนววิบากหน่อยๆลุยได้หน่อยๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักรถไม่เยอะเนี่ย ผมว่าตรงนี้ตอบโจทย์นะครับ ตอนแรกจริงผมก็ไปดูประเภทรถ Touring Adventure ไว้นะครับ แต่ดูแล้วโอ้ถ้าเราไม่ได้เป็นมืออาชีพที่ต้องลุยจริงๆเนี่ย ด้วยน้ำหนักด้วยค่าบำรุงรักษาค่าประกันภัยค่าอะไรของของรถประเภทนั้นแต่ละปีเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับมาก็เลยหนีมาเล่นตัวนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปแต่งให้มันเป็นแนวที่เราชอบอีกทีหนึ่งเอาละครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับถึงเหตุผลในการซื้อเจ้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาเล่าถึงข้อดีข้อเสียหลังจากที่ได้ลองขี่นะครับตอนนี้เพิ่งลองขี่มันได้แค่ประมาณสิบกว่ากิโลคงยังเล่าอะไรไม่ได้มากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ